สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ มาตามผลออกวันที่ 18 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับกับแนวทางฮานอยนะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9ก็คัดได้เลยแค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลฮานอยพิเศษกันนะครับฮานอยพิเศษผลออก 72993 นะครับ ออก 72993 นะครับ ส่วนปกตินะครับออก 180 49 ส่วน VIP ออก 592 08 ครับผลอยู่ด้านล่างนะครับนี่คือผลของฮานอยนะครับแต่ละรอบ เรามาดูพิเศษโนพิเศษโนน่าเสียดายนะ ผมจับเลข6ทีไร9มันมาทุกที นะครับ เป็นอะไรที่50จริงๆ9กับ6เนี่ย ให้6มา9ให้9มา6เนาะนะครับ มาดูนะครับผมฟันเน้นในที่62ออก9229นะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ แต่7นะครับไปวิ่งอย่างเดียว นะครับ7ก็วิ่งอย่างเดียวนะครับ ไปอยู่หลักร้อย63ก็ใกล้เคียงเห็นไหมครับถ้าว่าผมจับเลข9เนาะ เข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับ ก็เสียดาย เลข9กับเลข6นะ แต่ว่า FC ที่ติดตามผมอยู่เนาะผมก็พูดในหลายๆคลิปนะครับก็บอกแล้วนะครับเราวันไหนที่ผมจับเลข6ให้ระวังเลข9นะครับ มาดู ฮานอยปกตินะครับผลออก18049วันนี้ใครปังบ้างพิเศษฮานอยปกตินะครับ ก็คือ เลขเด่นนะครับ ให้3กับ8เน้นในที่8เนาะใครนำ8ไปวิ่งไปรูดนะครับคือถือว่าเข้านะครับ มันออก180นะครับส่วนตัวเจาะตัวเน้นเข้านะครับ80สำหรับฮานอยปกติก็ เข้ามา3วันติดแล้วเนาะนะครับตั้งแต่38นะครับ38 89แล้วก็มา08วันนี้นะครับก็3วันแล้วนะครับสำหรับ ฮานอยปกตินะครับ ส่วนวันนี้ก็ถือว่าแตก3ตัวเนาะแต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับ3ตัว นะครับ จุดนี้ก็เหมือนกันเนาะให้39มา49กลับไปกันต่อที่ VIP นะครับ VIP ก็เน้นในที่เลข6มาเลข9ไม่เห็นนะครับ ออก92ส่วนตัวเจาะผมหลุดนะครับผมเน้นในที่3663เลขเน้นเลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ไม่มาเนาะแต่ก็ถือว่าหลุดสำหรับ VIP ก็หลุด2วันติดแล้วนะครับ 2-3 วันติดแล้วเนาะวิ่งโลดนะครับ ครับเรามาดูแต้มรวมวันนี้ใครนำแต้มรวมไป ใช้ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดบ้างนะวันนี้ ก็ถือว่ามาหมดทุกตัวเลยตั้งแต่ผมให้นะครับทั้ง0ทั้ง6ทั้ง7เลยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจออก06449นะครับ06449 0ไปวิ่งนะครับเข้า6วิ่งโลดนะครับ ส่วนกาชาดออก47570นะครับ47570นะครับมาทั้ง0มาทั้ง7เลย ส่วนในชุดวินใครเอาไปวินนะครับ ก็เข้าที่0643ตัวนะครับสำหรับ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับออก064ส่วนกาชาดออก475เนาะไม่มีเลข5นะครับก็เข้าแค่70นะครับเพราะล่างมันออก70ก็ถือว่าเข้าเนาะนะครับกิจกานะครับ ครับเรามาดูพิเศษท่าน300เราบ้างเนาะพิเศษปกติ VIP นะครับ เต็มรวมพิเศษวันนี้ พิเศษไม่เข้าเนาะผมเน้นในที่6มันมา9เห็นไหมครับให้6มา9ก็ถือว่าไม่เข้าเนาะนะครับแต้มรวม ส่วน ฮานอยปกติเข้าทั้งหมดเลยเนาะ มา0นะครับเข้า0ใครนำ0ไปวิ่งไปลูดนะครับเข้านะครับแต้มรวม กับต่อที่ VIP เนาะ VIP ก็ เข้า 9 ไม่ให้ 6 เข้า 9 นะครับ วันนี้หลบเลข 6 หมดเลยนะครับเข้า 9 หมดเลย ส่วนใครนำ0ไปวิ่งไปลูกก็ถือว่าเข้าเนาะ ออก 08 นะครับสำหรับแต้มรวมตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือ เลข 0 เข้า เลข 6 หลุดนะครับ ครับก็มาดูเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลวันนี้ไม่เข้าเนาะนะครับ มาดูชุดวินนะครับชุดวิน ก็มี 63 นะครับที่ผมบอกนะมันออกผมจับให้ 62 63 ออก 93 ก็ถือว่าพิเศษหลุดนะครับ ส่วนปกตินะครับปกติ 980ถ้าใครนำไปวินนะครับ แล้วก็ 46 49 เนาะ ก็ไม่เข้านะครับเข้า 80 อย่างเดียว ส่วน VIP นะครับ VIP ก็เหมือนกันนะครับ เข้า 08 ก็ถือว่าจุดวินนะครับเข้าทั้ง 2 แนวทางเนาะ ครับ ก็ ปกติออก 80 บนนะครับ VIP ออก 08 ล่างนะครับ วิ่งลูดเข้า 0 นะครับ 2 นะครับ ก็ กิจกาเข้าหมดนะครับ วันนี้ก็หลุดพิเศษ เข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับเข้าเลขวิ่งอย่างเดียวก็เสียดายเนาะก็เน้นในที่เลข 62ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางวันนี้ก็ถือว่า ฮานอยปกติก็เดินมา3วันติดแล้วนะครับ นี่ กลับมาดูฮานอยพิเศษนี้เลขเด่น ฮานอยพิเศษวันนี้เลขเด่นผมให้ที่ 4 กับ 7 นะครับ ให้ที่ 4 กับ 7 ก็เน้นในชุดเดียวนะครับ จับไปที่ 3 7 ส่วนตัวรองนะครับ 47 กับ 49 3 ตัวผมให้ที่ 937 ก็ชุดนี้เนาะนะครับ37ตัวรองก็47 49นะครับ3ตัวก็937นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ กับต่อที่ฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้เลขเด่นผมให้ที่ 3 กับ 4นะครับให้ที่3กับ4ก็เน้นในที่เลข3นะครับ จุดที่เจาะผมก็เจาะที่30ส่วนจุดรองนะครับก็จะเป็น39 39นะครับก็ขอติดไปชุดหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็90กับ90ซึ่งไม่มีในเลขชุดนี้นะครับ ส่วน3ตัวผมจับไปที่930นะครับ9มาจากหลักร้อยนะครับผมจับ90ให้นะครับ หลักๆก็แค่ จับใน2ชุดกับ30กับ39นะครับ เลข3ส่วนท่านอยากจับเลข4จับนะครับก็จะเป็น40นะครับ49นะครับมันจอบสลับกันอยู่ไอ้พิเศษกับปกติแย่งกันเอาออกนะครับ พิเศษชอบเอาปกติไปออกนะครับส่วนปกติชอบเอาพิเศษมาออกเนาะ ก็ระวังกันไว้นะครับ เลขเผื่อเลขเด่นมาด้วยกันถ้าเลขเด่นมาด้วยกันก็จะเป็น73เนาะก็ระวังเบิ้ล44 43 47มันก็จับในนี้หมดแล้ว43 37นะครับกลับไปกันต่อที่เลขเด่น VIP นะครับ วันนี้ VIP ผมให้ที่เลขเด่นให้2กับ7นะครับ ขอไปครับ2กับ9เดี๋ยวผมจับ9ก็ระวังเลข6ด้วยนะครับ แต่ตัวที่ผมเน้นผม เน้นในที่เลข9นะครับเน้นในที่เลข9ชุดเดียวนะครับ ตัวนี้ผมเน้นในที่27นะครับ สับสนเนาะ <laughs> เน้นในที่เลข2ขอไปครับเน้นในที่เลข2ส่วนตัวรองก็ เป็นเลข9นะครับ ชุดรองก็29นะครับ แล้วก็39 3ตัวผมจับไว้ที่927พูดไปพูดมาก็สับสน <laughs> เน้นในที่เลข2นะครับสำหรับแนวทาง VIP นะครับ ใครชอบเลข9ก็จับที่เลข9นะครับ ซึ่ง9ผมก็จับให้แล้วนะ29 39นะครับส่วนเลข2จับไปชุด2ชุดก็27กับ29นะครับ 3ตัวก็927กลับไปกันต่อที่แต้มรวม แต้มรวมวันนี้ผมให้รูด7กับ9นะครับ นี้แนวทางส่วนใหญ่จะติดเลข7เนาะ นะครับ เลข7มีอยู่พิเศษปกตินะครับปกติไม่มี นะครับก็ปกติเดินมา3วันติดแล้วก็วันนี้ก็ขอให้เบาๆกันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยปกตินะครับเพราะว่า มันเข้ามา3วันติดแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ถ้าใครก็จัดกันเบาๆนะครับสำหรับฮานอยปกตินะครับก็มาลุ้นกันว่ามันจะเข้าวันที่4หรือเปล่า ก็วันที่4หรือเปล่าสำหรับฮานอยปกตินะครับ แต้มรวมนะครับอันนี้ก็ให้ที่เบิ้ล55 77 99นะครับ ส่วนชุดวินนะครับเรามาดูชุดวินกันเนาะ ชุดวินก็ พิเศษ47ปกติ3 4 4ซ้ำนะครับเอามาเฉพาะเลข3 29 79 79มีนะครับก็ได้ชุดวิน5ตัวนะครับวันนี้ ผมขอเพิ่มเติมไปตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเลขสูตรกำลังวันนะครับ มันได้ 5 กับ 0 เลข 5 กับเลข 0 จากนั้นผมขอเติมเลข 5 เข้าไปนะครับ เติมเลข 5 เข้าไป ก็จะได้เป็นชุดวิน 6 ตัว หรือใครไม่ใช้ก็ได้นะครับเลข 5 นะครับ ก็ใช้แค่5 ตัวนะครับ ก็ 4 7 3 2 9 นะครับ แต่ว่าใครเล่น 6 ตัวก็เติม 5 เข้าไปนะครับ เป็นเลขกำลังวันเลขสูตรนะครับ อันนี้ก็รูดนะครับเน้นที่เลข 7 เนาะ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในวันที่ 19 เดือน 2 พศ 2568 นะครับ กับแนวทางฮานอยนะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ